สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีน พบกับ Channel ดูดวงกับเก๋ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงชะตาสถานการณ์โดยภาพรวมค่ะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่องนี้นะจ๊ะยึดตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ โดยมีไพ่เป็นส่วนขยาย เพื่อนๆดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีนะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าคุณทราบลัคนาอยากให้คุณยึดตามหลักลัคนาเป็นหลักค่ะ ราศีมีนนะคะคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนค่ะ การทำนายพยากรณ์แบบนี้นะคะ เป็นการทำนายพยากรณ์ภาพรวมภาพกว้างนะคะ ไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ละเอียดเป๊ะปังเหมือนที่ท่านได้มาดูส่วนตัวนะคะ เจาะลึกเป็นดวงส่วนตัวไป ทำใจให้สบายๆในการชมคลิปค่ะ อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อได้โดยการแอดไลน์ที่ ไอ ดี ห้าหนึ่งหก หกเก้าหกสาม กราบขอบพระคุณมากเลยนะคะสำหรับทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมนะคะ และสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่ขอกำลังใจสักนิดนึง กดติดตามกด subscribe ให้กันด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ เรารู้ดวงก่อนนะคะ เพื่อจะได้ปรับลีลาชีวิตของเราให้เดินสอดคล้องกับดวงดาวนะคะ ถ้าสิ่งไหนดีจะได้ทำตรงนั้นให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีก แต่ถ้ามีอะไรต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขจะได้แก้ไขได้ทันท่วงทีค่ะ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ดาวประจำตัวของคุณชาวราศีมีนนะคะ ก็คือดาวพฤหัสบดีค่ะ ซึ่งต้องบอกว่า ในเดือนนี้โคจรได้เกษตราธิบดีด้วยนะคะ ถือว่าเป๊ะปังอลังการมาก แล้วเขาจะอยู่อย่างนี้ไปอีกยาวเลยนะคะ คุณสบายใจได้ค่ะ เขาเรียกพลังแห่งความสำเร็จนะคะ พลังแห่งความสุขนะคะ จะเกิดขึ้นกับคุณนะ และเมื่อตั้งแต่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมานะคะ มีดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์โคจรได้มหาอุดด้วยนะคะ แล้วมาร่วมกับดาวพฤหัสบดี การที่ดาวสองดวงที่เป็นดาวใหญ่ๆทั้งสองดวงมาเจอกัน featuring ดวงดาวกันคราวนี้นะคะ ถือว่าเป็นคู่ทรัพย์ คู่โชคนะคะ คู่วาสนาคู่ความสำเร็จให้กับคุณ แล้วเขาเป็นเหมือนเหมือนดาวที่ดีที่เป็นคู่มิตรกันเอื้อกัน พอมาเจอกันนะคะ ถือว่าจะสร้างความสำเร็จให้กับเจ้าชะตานะคะ ถ้าคุณคิดหวังสิ่งใดไว้นะคะ ในทางที่ชอบที่ควรนะคะ หรือกิจการการงานต่างๆ ที่คุณได้สร้างสรรค์ทำเอาไว้เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยวออกผลนะคะ ผลิตผลของความสำเร็จการยอมรับจากผู้คนนะคะสร้างชื่อเสียงให้กับคุณได้นะ ส่วนใครอีกนะคะ รอคอยข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการงานอะไรไว้ช่วงนี้จัดการทำได้เลยนะ เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยอยู่เขาเรียกว่าเป็นดาวของการเป็นอยู่ในภพการงานด้วยนะคะ ถ้าดาวประจำตัวนะคะ ส่งเสริมพลังเด่นขนาดนี้นะคะ แล้วเขาไปชิ่งกับเรื่องของการงาน ถือว่าเดือนนี้เป็นจุดที่ว่าการงานนะ หลายๆอย่างจะเข้าที่เข้าทางนะ ใครก่อนหน้านี้อาจจะว่างงานมองหางานใหม่นะคะ หรือคอยคอยรอคอยข่าวเรื่องงานอะไรอยู่จัดการซะเลยนะคะ โอกาสจังหวะมาสู่คุณค่ะนอกจากมีทั้งดาวพฤหัสและดาวศุกร์แล้วเดือนนี้ยังมีดาวเกตเข้ามาร่วมด้วยนะคะ ดาวเกตเนี่ยเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นตัวแทนของเบื้องบนวิญญาณบรรพบุรุษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทางที่ดีนะคะ ดังนั้นเดือนนี้นะคะถ้าชาวมีนนะคะเขาเรียกว่ามันนะคะเพิ่มพลังนะและดาวพฤหัสก็ดาวแห่งครูบาอาจารย์ด้วยนะคะ ดาวแห่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกันนะ เดือนนี้ก็เหมือนกับให้หมั่นนะคะ เสริมพลังสำหรับชาวมีนไหว้พระสวดมนต์เจริญสติทำสมาธินะคะ ถือเป็นการเพิ่มพลังที่ดีให้กับตัวตนของคุณด้วย ใครที่ก่อนหน้านี้นะคะ เคยทำแล้วจิตตกเลิกทำไปช่วงนี้ต้องปัดฝุ่นกลับมาเลยค่ะ สวดมนต์ทุกวันนะคะนั่งสมาธิบ้างนะคะ หรือจะเดินจงกรมทำภาวนาหรือหรือตามหลักของศาสนาของแต่ละท่านก็ได้ แต่เหมือนต้องใช้กุศลดีๆค้ำตัวเองไว้นะ อาจจะหาโอกาสเดินทางไปกราบไหว้บูชาขอพรองค์พระผู้ศักดิ์สิทธิ์ขอพรองค์เทพที่เรานับถือก็ยิ่งดีนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าช่วงนี้จะเป็นการเพิ่มพลังให้กับตัวตนของคุณด้วยค่ะ และที่พอคุณทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ต้องบอกว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ชาวมีนเนี่ยเหมือนมีปัญญาดี มีเซนส์ที่ดีด้วยนะ มีตัวรู้ที่ดีนะคะ พอเรามีปัญหาอะไรมาก่อนหน้านี้อาจจะรู้สึกแก้ไขอะไรไม่ได้นะหาทางออกไม่ได้ ช่วงนี้มันเหมือนกับมันมันมันมีตัวติ้งขึ้นมาทำให้คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ถูกจุดนะคะแล้วก็เหมือนกับบางทีแทบจะไม่ต้องไปถามใครเลยเวลามีปัญหาอะไรเซนส์คุณจะบอกคุณเองว่าคุณจะควรจะไปทางไหนหรือทำยังไงช่วงนี้ชาวมีนจะมีเหมือนกับมีเซนส์พลังงานตรงนี้ดีด้วยแต่ก็ต้องหมั่นทำสมาธิสวดมนต์ภาวนานะคะเพิ่มพลังตรงนี้เข้าไปด้วยค่ะแทบไม่ต้องไปหาหมอดูที่ไหนเลยนะคะช่วงนี้เอาละค่ะทีนี้พอกลับมานะคะต่ออีกด้านหนึ่งนะคะสำหรับท่านไหนที่บ้านมีเจ้าที่เจ้าทางห้องพระต้องดูแลด้วยนะคะให้สะอาดสะอ้านนะคะแล้วก็ดูแลท่านขอพรจากท่านขอบารมีจากท่านจะถือว่าดีมากไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่ทำงานได้ด้วยก็ยิ่งดีนะคะเอาละค่ะทีนี้เรามาเจาะนะคะในเรื่องราวของการงานอีกสักนิดหนึ่งที่บอกแล้วนะคะว่าในเดือนนี้ดาวประจำตัวของคุณส่งพลังงานดีๆนะคะมากๆเลยเป็นเป็นเป็นจังหวะของพลังที่อยู่กับตัวตนแล้วเขาก็ไปชิ่งกับการงานถือว่ายิ่งคุณทำขยันอดทนนะคะทุกอย่างจะเข้าที่เข้าทางมากแล้วดาวศุกร์นะคะยังอยู่ในภพสหัชชะอีกด้วยค่ะภพสหัชชะหมายถึงชื่อเสียงการติดต่อเพื่อนฝูงต่างๆนะคะถึงเขาจะโยกย้ายมาจากภพมรณะก็ตามแต่ไม่ต้องไปกลัวนะคะไม่ต้องอุ้ยมรณะต้องไม่ดีแปลว่าอาจจะแปลว่าของเก่าสิ่งเก่าๆได้ดังนั้นช่วงนี้ชาวมีนอาจจะได้หยิบจับงานเก่าๆโครงการเก่างานที่ไม่นึกว่าจะได้ทำแล้วอาจจะได้กลับปัดฝุ่นเข้ามาทำใหม่นะคะใครที่ทำงานค้าขายของเก่าของ reuse นะคะหรือแม้กระทั่งของสะสมของมงคลของศักดิ์สิทธิ์งานที่เกี่ยวความเชื่อนะคะศาสนาการศึกษานะคะงานที่เกี่ยวการติดต่อต่างๆถือว่าดีมากเพราะช่วงนี้เป็นช่วงหนึ่งที่การเข้าหาเพื่อนฝูง connection ต่างๆอาจจะเสริมช่องทางต่างๆมาให้กับชาวมีนได้นะคะพบหุ้นส่วนที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะคะช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าผู้หลักผู้ใหญ่ถือว่าเกื้อหนุนนะคะ มาสู่ชาวมีนแต่เดือนนี้ก็ต้องพยายามคิดดีทำดีพูดดีนะคะไม่ดราม่าไม่อีโก้กับใครใครให้ร้ายใครทำไม่ดีกับเราคุณไม่ต้องไปตอบโต้อะไรทั้งนั้นอดีตผ่านมาแล้วนะคะตั้งแต่เดือนพฤษภาถือว่าดาวของดาวประจำตัวมันเดินตำแหน่งยิ่งใหญ่ยังไงคุณปลอดภัยในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อแน่นอนนะคะอโหสิกรรมแผ่เมตตาไป ศัตรูจะแพ้ภัยตัวเองไปเองค่ะ งานที่ต้องติดต่อเกี่ยวกับโซเชียลนะคะ งานเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ เดือนนี้มีเกณฑ์เดินทางนะคะ ชาวมีนใครที่ต้องทำงานเกี่ยวกับติดต่อผู้คนอย่าเก็บตัวนะคะ เข้าหาสังคมเข้าหาผู้คนนะคะ อาจจะเอาตัวเราไปเป็นๆเลยก็ได้หรือใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์นะคะ ก็ถือว่าเป็นการเสริมแก่ชาวมีนด้วยค่ะ ถือว่าภาพรวมของงานถึงบางท่านบอกอ้าวที่ฉันทำงานประจำงานประจำก็ยังขยันหมั่นเพียรไปเรื่อยๆนะคะ ต่อยอดได้แน่นอน ด้วยพลังของดวงชะตาของชาวมีนเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบเหมือนคุณจะไม่ได้อะไรหวือหวามาก แต่คุณจะมาแบบช้าๆแต่ยั่งยืน ช้าๆแต่มั่นคงนะคะ โชคลาภของคุณจะมาไม่เคยหวือหวานะคะ แต่ว่าจะมาแบบน้ำซึมบ่อทรายนะคะ เหมือนกับมีเข้ามาให้เราได้ตลอดตลอดตลอดอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้กลับมาในเรื่องของการเงินหน่อยจ้าการเงินนะคะ โดยภาพรวมยังถือว่าลงตัวเอาอยู่อยู่ แต่ว่าเดือนนี้มีทั้งดาวอังคารและราหูเนี่ยนะคะ มาร่วมกันแต่เขาทั้งสองเนี่ยถือเป็นเกษตรทั้งคู่นะคะ ถือว่า ยังไงยังไงเงินเข้ามาได้นะคะ มีการหมุนเงินที่ดีนะคะ หาได้ แต่อาจจะมีเหตุที่ต้องเสียเงินไปจับจ่ายใช้สอยเกี่ยวกับเรื่องราวภาระที่คุณรับผิดชอบอยู่ บางคนก็หมดไปเกี่ยวกับบ้าน รถที่อยู่อาศัยซ่อมแซมปรับปรุงขยับขยายหรือจะซื้อใหม่ก็ได้ถือว่าเป็นการลงทุนนะคะ หรือหมดไปกับการดูแลของตัวเองสุขภาพร่างกายตัวเอง คนที่คุณรักนะคะ มีเหตุเดือนนี้อาจจะมีเหตุจุกจิกให้ต้องเสียเงินหน่อย แต่เงินเข้าไม่ขาดค่ะ ต้องบอกว่าชาวมีนมีเงินเข้าตลอดตลอดนะคะ เหมือนที่บอกอาจจะไม่หวือหวา แต่มาเรื่อยๆ มาเงียบๆกินเรียบอยู่เหมือนกันนะคะ ถือว่าเสริมเหมือนก็เงินเข้ามาตลอด ดังนั้นถ้าเดือนนี้นะคะ ถ้าจะเสริมอีกด้านหนึ่งก็คืออาจจะสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือดูแล ดูแลพระในบ้าน ผู้มีพระคุณของเราคุณพ่อคุณแม่ ให้ท่านอยู่ดีมีสุขนะคะ ให้ท่านสุขกายสบายใจ ก็จะเป็นพลังกุศลหนึ่งที่จะทำให้คุณมีเงินเหลือกินเหลือใช้ไม่ได้ขาดค่ะนี่ก็คือภาพรวมของชาวมีนนะคะ ทีนี้กลับมาในเรื่องราวของความรักค่ะ ความรักเป็นยังไงบ้าง ในช่องเกณฑ์นี้มีความรักเจาะลึกนะคะ แยกไปเป็นทุกๆราศี ราศีคุณก็มีเช่นเดียวกัน อันนี้จะเป็นภาพรวมนะจ๊ะ ในเรื่องราวของความรักค่ะ อืม ความรักเนี่ยนะคะต้องบอกว่ามีไพ่ Page of Cups นะคะ คนโสดอาจจะมีการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับใคร มีคนติดต่อสื่อสาร มีใครอยากจะส่ง message เข้ามาหาคุณนะคะ The Lover แล้วก็มีไพ่ Death นะคะ อาจจะถูกตาต้องใจถูกโฉลกกับคนมีอายุมากกว่าคนจากแดนไกลนะคะ ต่างชาติต่างประเทศ หรือแม้กระทั่งพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ ช่วงนี้จะเป็นไปในลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ยังเป็นช่วงเวลาของการเลือกเลือกดูดูอยู่นะคะ หรืออาจจะมีเข้ามาพร้อมกันให้คุณได้เลือกให้คุณได้ดู เพราะช่วงนี้ต้องบอกว่าเสน่ห์ของชาวมีนล้นเหลือมากๆค่ะ เอาล่ะ แล้วสำหรับคนมีคู่นะคะ มีไพ่ Judgment นะคะ ก็ต้องบอกว่าคู่ของคุณยังดูแลเกื้อหนุนอุปถัมภ์กันดี แต่ช่วงนี้ต่างคนต่างอาจจะฝ่ายทำงานเยอะนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาให้ แต่การเมตตาดูแลยังถือว่าดีมากๆทีเดียวค่ะ เขาเรียกเป็นความรักแบบผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ไม่หวือหวาแต่ว่ายั่งยืนค่ะ ดังนั้นช่วงนี้นะคะก็แต่ก็ต้องระวังนิดนึง เพราะช่วงที่ชาวมีนมีเสน่ห์นะคะ ถ้าเรามีคู่แล้วอาจจะยังแบบ ถ้าแบบอาจจะมีคนอยากจะเข้ามาคุยหรือทำความรู้จักคุณได้ก็ระวังนะคะ บริหารจัดการดีๆไม่งั้นอาจจะนำปัญหาเข้ามาสู่คุณได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะมันมีเสน่ห์ขนาดเรามีคู่แล้วคนยังอยากรู้จักเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นไปแบบนี้ค่ะ นี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ